โทรไม่รับทักไลน์ไม่ตอบตอนนี้เขากำลังคิดอะไรอยู่ก่อนฟังคำนายอย่าลืมกดติดตามกดใจให้แม่หมออั้มธรรมทาโร่ด้วยนะคะนี่เป็นการ random นะใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยนะสับสดๆกันสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์และทักมาจองคิวกันก่อนนะคะอ่ะขอดูพลังงานของคุณหน่อยคนที่ดูคลิปนี้คุณรู้สึกอย่างไรกันบ้างโอ้โหต้องบอกเลยความรู้สึกของคุณตอนนี้คือ กำลังสงสัยในความแปลกไปของเขาที่ไม่รับโทรศัพท์ไม่รับไลน์ไม่ตอบไลน์ อยากรู้ว่าคุณเป็นอยากรู้ว่าเขาว่าเป็นอะไรนะเพราะว่าที่คุยกันไว้มันเหมือนกับเขาเปลี่ยนไปเขาแปลกไปอ่ะ คุณรู้สึกยังไงอีกตอนนี้ไหนขอดูหน่อยสิ อยากให้เขาติดต่อกลับมาใจจะขาดแล้วจ้าแม่จ๋านะอยากให้เขาติดต่อกลับมาเร็วๆแล้วเพราะว่าตอนนี้มันคิดถึงอ่ะนะอยากรู้นะอยากรู้ว่ารู้สึกอย่างไรนะอยากให้เขาติดต่อกลับมาไวๆนะ มันเหมือนกับว่าตอนนี้ เครียดแล้วกินนะเนี่ยนะเราอะ <laughs> ตอนนี้แบบว่าไม่ไหวแล้วอยากจะติดต่ออยากจะคุยกันแล้วมันเครียดนะเครียดแล้วก็ไปชาบูหมูกระทะเลยอะมันเครียดอะอยากรู้อะอยากรู้ว่าเป็นอะไรทำไมถึงไม่ติดต่อกลับมาตอนเนี้ยนะความรู้สึกของคุณเป็นแบบนี้นะ แล้วความรู้สึกของเขาเป็นยังไงทำไมถึงไม่ โทรไปทำไมไม่รับ นะไลน์ทำไมไม่ตอบกลับมันเป็นยังไง ดูจากพลังงานเหมือนเขาเครียดอ่ะ มันเหมือนเขามีความทุกข์ใจ อะไรบางอย่าง เหมือนเขากำลังทุกข์กำลังเครียดยังไม่พร้อมที่จะคุยกับใครค่ะ มันเหมือนกับว่าเขาน่าจะมีปัญหาอะไรบางอย่างนะ ถึงขั้นที่ว่าเขาค่อนข้างที่จะมีความทุกข์มากๆเลยอ่ะกังวลใจมากๆเลยอ่ะ แก้ปัญหาไม่ได้เลยอ่ะคิดไม่ตกไม่รู้จะไปทางไหนนี่คือความเครียดที่เขาอยู่ในใจเขาตอนนี้ทำให้เขาก็เลยไม่รับสายนะไม่ตอบไลน์เพราะว่ากำลังเคลียร์ปัญหาของเขาอยู่ นะเนี่ยกำลังเคลียร์ปัญหาตัวเองอยู่ยังไม่พร้อมที่จะคุยกับใครยังอยากจะอยู่กับตัวเองเพื่อจัดการปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นในชีวิต แล้วถ้าเกิดจัดการเสร็จแล้วเนี่ยจะติดต่อกลับมาไหม รอเขาพร้อมก่อนเถอะเดี๋ยวเจอกันคือดูจากพลังงานต้องบอกเลยถ้าเกิดเขาเคลียร์ปัญหาอุปสรรคเรียบร้อยแล้วจัดการทุกสิ่งทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาจะรีบติดต่อกลับมาหาคุณทันทีเพราะว่าจริงๆแล้วลึกๆเขาก็อยากได้กำลังใจจากคุณ อยากได้โอบกอดจากคุณอยากได้อ้อมกอดจากคุณนะอยากได้พลังจากคุณเพียงแต่ว่าตอนนี้เขาอยากจะแก้ปัญหาด้วยตัวเองแล้วก็อยากจะเคลียร์ทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตัวเองก่อนเมื่อเขาพร้อมเมื่อเขาจัดการทุกอย่างเสร็จสิ้นต้องบอกเลยว่าเขาจะรีบติดต่อกลับหาคุณทันทีนะคะใครรับคำนายอย่าลืมพิมพ์ว่า